สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ 14 ธันวาคมค่ะ พร้อมกับอัปเดตจาก ECMWF ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจค่ะจากทุกคน ฝากกดถูกใจ กดติดตาม และแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลงนะคะ กับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงในระยะนี้นะคะ และสำหรับภาคใต้ค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงค่ะ การเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และในวันนี้ค่ะ ไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะคะ แต่ทางภาคใต้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะ 40% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังอัปเดตจาก ECMWF กันค่ะ ลมหนาวชุดแรกลงมาปกคลุมถึงภาคใต้ตอนบนค่ะ ทำให้อุณหภูมิจะลดลงนะคะ 1-2 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงค่ะ ส่วนลมหนาวกำลังแรงชุดที่ 2 ก็จะลงมาในช่วงวันที่ 17 ถึง 20 ธันวาคมค่ะ อุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียส และมีฝนตกในช่วงวันที่ 17 ถึง 18 ธันวาคมค่ะ บริเวณภาคใต้ตอนล่าง และยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีลมหนาวกำลังปานกลางชุดที่ 3 ค่ะ จะลงมาเสริมช่วงวันที่ 21 ถึง 22 ธันวาคม และจากนั้นค่ะก็จะอ่อนกำลังลง และอุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นค่ะ ลมหนาวชุดนี้นะคะ มีถึงแค่วันที่ 22 ธันวาคมค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศหนาวเย็นค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย